ดังสองเดียวจนไก่ลูกขึ้นรถปิดเลย
เมนูของเราวันนี้คือ เอาไป
เอาไปเยี่ยมที่ไป
แกงจืดมะระยัดไส้หมูสับนะคะ เครื่องครัวของเรา
เราคงไม่ซื้อไอติม มันที่เราใส่กินมันบ่เหลือเลย
ซื้อไปซื้อต้มทอดนะ
มันคืออ้วนเถอะวะ
ครับนี่เราก็จะมาอย่างก็เขา
โอ้เอ้ยลืมเปิดรายการกาย
บ่บ่บ่
เอา
อันนี้เขาเรียกว่าต้มยังไงต้มจืดสิ
ต้มปลาเค็ม
นี่คือต้มมะเข็มนะครับอู้ยนี่น่าจะอร่อยนะครับ เชฟเรานี่อู้มาจากต่างประเทศโรงแรมดังเลยนะครับอุ้ยชื่ออะไรครับ
เอาไปโอ้ เฮ้ยไก่ลืมเปิดรายการไก่คือว่าเปิดรายการมา อันนี้คือไก่นะครับ เราจะเอาไว้ผัดกะเพรา บรรยากาศทุ่งนานะครับผมโอ้
นี่ครับ
เอาไก่มาเปิดเร็ว
20 บาท
ๆเออได้
เปิดว่ายังก่อน
เปิดคือตอนเขาไปหาปลา
แล้วบอกว่ายังอีก
เอาก็บอกว่ามื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดเมนู
เออแล้วก็บอกว่ายังอีก
เอาว่ามื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดเมื่อไหร่กูบอกรถซ้ายก็สิเอาซั่นเนาะ
เอาไว้นึกบ่ออกหนี
เร็วๆ
น้องเคยบอกบ่ออกไหม
มื้อนี้มีแกงจืดหมูสับกับผัดกะเพราไก่ มึงแปลงคำบอกเอาเร็ว
เอาว่าบ่เป็นหมีจำบ่ได้บอกว่ายังก่อน ยา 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 เอาไอ้ไก่20 บาทเอาเปิดคลิปไอ้ไก่นะ เร็ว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 
เปิดคลิปไปเนี่ย
ยา เร็วเปิดหมอลำให้มึงหน่อยเหรอ
เปิดคลิปเปิดคลิป
เปิดคลิปไม่เอา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามึงขอกับแย่ไหม channel เร็วลุกลุกลุก
วันนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูแกงจืดกับผัดกะเพราเร็ว
เฮ้ยเปิดหมอลำให้มึงเลยเหรอ เปิดหมอลำให้มึงเลย
เราว่างเราก็
เรื่องพวกยังหรอกไม่รู้ เปิดมาแล้วมึงเนี่ย
ตลกตลก
บ่ยังเบื่อ บ่ยังไม่ได้เพื่อบ่เราเลยยังเพื่อกินอ่ะ
เอา
ปลาทั่วเนี่ยนี่
เนี่ย
มะขามหน่อย อันนี้อะไรกระตุก มันว่าเอาย่องย่องได้ทางมันยางมันสิหนีมาสั่น
เนี่ยก่อน
เนี่ย
นี่
เอามาเลยเนี่ยก่อน
ได้กับแก่เลย
ไม่ขอคือกินสไปซี่เลยคือแบบ
นะไก่เอาขึ้นไปใช้นะคะ
มองมันยางขึ้นไปใส่ย่องย่องเข้าไป
มาสิเมียง
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูป
เอาไป
นี่ครับเราจะซีมแล้วนะครับ
มันบ่หนีดอกเคยเห็นแล้ว
ป้าน
เอา เป็นไงเป็นไงความรู้สึกเอา
เจือดเจือด
เอาต้มจืดแหม่
ต้มจืดแหมมันนัวบ่
มันหัวมันเจือด
เฮ้ยแม่นบ่ล่ะ
มันหัวมันเจือด
คือให้นะคือให้นะคือดิ
มันจืดอ๋อ
ต้มเข้มก็เป็นเอาใส่เข้มก็เป็นเข้ม
มันจืด
อืม
มันจืดโพด
อีกนิดนึง
เนี่ย
ใส่ขนมไปแล้วก่อน
ตรงนัวอีกนิดนึง
มันเรียกมันจืดก็ยังมา
โอ้ยหิวข้าว
มันจืด มองแล้วว่ามันจืด
กำลังจะเดือดนะครับ มา
กินกันให้กิน
เอามันเป็นต้มจืดมะระไง
มันแล้วมันต้องขมอันนี้มันต้องขม
เอา
นี่คือว่าบางคนว่ามัน
เบื่อ
ผมปวดว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่แล้ว ก็ เย็นมากสิ
ไม่กินแล้วเข้ม
กรอบ
เข้มเข้ม ไม่แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ขม แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บแซ่บ
อันนี้เขาสิ
ว่าไปไม่ได้รีวิวไก่กันด้วยครับ
ยัง <laughs> เอ้ยยังไปเบิ่งไก่รอบๆหน้าเฮานะคะ
อันนี้คือแถวบ้านห้องครับ ไก่ก็มีอยู่ว่า 3,000 ล้านตัวนะครับ อันนี้คือไก่ตัวแรก อ้าว ครับไก่ตัวแรก
เฮาก็อุ่นแนวกิน เอ้อ <laughs> เฮาก็เฮ็ดแนวกินไว้แล้วนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าผัดกะเพราไก่เฮาก็สิ ไปผัดทีหลังนะคะ แต่ว่าเราสิพาทุกคนมาย่างทัวร์ นาก่อนนะคะ นี่คือผัดกะเพราที่เราปลูกไว้นะคะ ข้าวนี่โอ้ยเหี่ยวหมดพี่น้องเราเฮ็ดกับข้าวไปแล้วนะคะหนึ่งอย่างนะคะเราก็สิ พาทัวร์ก่อนนะคะ
แล้วต้มไก่หน่อยนะครับ
<laughs> แล้วก็จะมาพาทัวร์ กรงหนูของเรานะคะหนูตะเภานะคะ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะเราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้มันมีจักโตนะคะ นี่นะคะหนูตะเภาเฮานะคะ
ทุกอย่าง
ตัวนี้ตัวแม่นะคะ ตัวนี้กับตัวแม่ ตัวสีน้ำตาลล้วนนี่คือตัวเธอนะคะ รู้สึกว่านางสิท้องทั้งสองตัวเลยนะคะ
คือบ่เป็นมันออกตีทำคือแบบลงอ่ะ
ยัง นี่นะคะ นี่เราก็สิเลี้ยงใส่ท่อแบบนี้นะคะ เลี้ยงไว้หลังบ้านนะคะ หลังห้องของป้านะคะ นี่เราก็สิมีเถียงนาน้อยนะคะ นี่สิเป็นสระน้ำนะคะ รู้สึกว่าน้ำบกลงไป
เดี๋ยวเรียกให้เบิ่งเห็นไหม
เติบอยู่นะคะ
เดี๋ยวโดดให้เบิ่งเลย
อันนี้เอา
นกขุน นกขุนแดงครับ
อันนี้เอาไปใส่แล้วเหรอ นี่นกที่เขาเลี้ยงไว้นะคะ
เอาไว้ที่ไปจะกระโดดให้เบิ่งเลยเหรอ เอาบ่จะโดดให้เบิ่งเลย
นี่ค่ะอุ้มมืดมือไก่ตัวนี้
นี่สิตายแล้ว
อันนี้ก็เป็น ท่อหนูนะคะ หนูนานะคะ อันนั้นก็แม่นะคะ
นี่จ้ะ
อันนั้นก็จะเป็น สนามไก่ของเรานะคะ เล็กๆอยู่หลังบ้านนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ไก่ตัวนี้มีชื่อป่ะนี่
อ๋อ ผมมีชื่อว่าปลายฟ้านะครับ
นะคะมีผ้าทั่วเราบ้านเฮานะคะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดแนวกินอีกอย่างหนึ่งนะคะมื้อนี้แนวกินของเรามีสองอย่างนะคะ แกงจืดปลาแกงไปแล้วนะคะ นี่เขาเปิดหมอลำใจเกินร้อยนะให้ย่าเบิ่งนะคะ ซ้ำฐานแนวกินแล้วนะคะ
เอ้ย เห็นหน้าบ่งามเด้อ
ว้าว
ที่เขาเห็นมาอย่าง
ฮะ เต้าหู้ปลาไหม ยี่ นี่คือพ่อเรานะคะทุกคน พ่อกำลังกินข้าวนะคะ เอาพ่อไปเลยจับไก่ติ
อืม
กินข้าวนะคะ นี่คือพ่อเรานะคะทุกคน
มันมีน่ากินรอไหมครับ อ่า
อ้าวเราได้เวลาซีมอีกแล้วนะครับ
อืม ครับครับ กินหนักมันไหม
อือหือ
ฮ้อน
เสร็จแล้วนะคะกับข้าวอย่างที่สอง ปลาบริพันธ์นะคะคุณแม่เป็นผู้ผัดนะคะ กับข้าวเราเสร็จแล้วนะคะ
เอา มันสิ
นี่
นี่พัดกะเพราไก่บ่
ใช่ อันนี้ปลานะ
อ้าวไม่เหลือไหม
นี่นะคะผัดกะเพราไก่ของเรา
หอดใจหน่อย
ยืดไปเลย
อืม
นะคะ
มันพอดีแล้ว
นี่นะคะคือผัดกะเพราไก่นะคะ
อ้าว
อืม มันคือ แกงจืดมะระนะคะ เราจะมาผ่าไส้ให้ดู นี่ อันนี้ปลาเห็ดนะคะ
ผม
อืม อ๋อ บ๊ายบาย